ไปดูกันที่เรื่องราวของจักรยานกันบ้างค่ะ ปลายเดือนนี้นะคะ เราจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันจักรยานทางไกล Tour of Thailand ใช้เส้นทางในจังหวัดสระแก้วค่ะ วันนี้นายปริญญาโพธิสัตว์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วพร้อมด้วยพลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทย ร่วมกันเป็นประธานในการประชุมเตรียมความพร้อมที่จะจัดการแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติ Tour of Thailand 2025 จะเกิดขึ้นวันที่ 24 มีนาคมถึง 2 เมษายนนี้นะคะ ใช้เส้นทางทั้งหมดคือ 9 อำเภอในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว โดยมีผู้แทนจากหน่วยงานราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องมาร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงเลยค่ะ ที่จังหวัดสระแก้วนะคะ ซึ่งทางเจ้าภาพสระแก้วตอนนี้เห็นบอกว่ามีความพร้อมในทุกๆด้านค่ะ ทุกภาคส่วนตอบรับและพร้อมที่จะนำไปปฏิบัติ เพื่อให้การแข่งขันเป็นไปด้วยความเรียบร้อยราบรื่นที่สุด ส่วนเรื่องของการอำนวยความสะดวกและรักษาความปลอดภัยเส้นทางในการแข่งขันทุก stage นะคะใน 9 อำเภอ ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากท่านนายอำเภอทุกๆอำเภอ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรในทุกอำเภอ รวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกภาคส่วนด้วยค่ะ ก็สำหรับการแข่งขันนะคะ ในส่วนของทีมชายแข่งขันทั้งหมด 6 stage ด้วยกันค่ะ จะเกิดขึ้นวันที่ 24-29 มีนาคม รวมระยะทางทั้งหมด 807.42 กิโลเมตร
ครับ
ขณะที่ทีมหญิงนะคะ แข่งขันกัน 3 วันก็คือ 3 stage เองค่ะ วันที่ 31 มีนาคมถึง 2 เมษายนนี้ แต่ว่าระยะทางรวมนะคะ 263.7 กิโลเมตร ก็ทำให้
ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าหมูใช้คำว่าปั่นวันหนึ่งนี่เกือบ100 โลนะ
ครับ
เหนื่อยเหมือนกันโอ้
ระยะทางรวมนี่คือพันกว่าโลเลย
ใช่ค่ะ เห็นบอกว่าตอนนี้นะคะ บรรดาทัพนักปั่นเนี่ยเตรียมความพร้อมกันอย่างเต็มที่แล้วค่ะ อย่างทีมชายมี 20 ทีมที่จะเข้าร่วมการแข่งขันทั้งในนามทีมอาชีพแล้วก็ทีมชาติ
อืม
เช่นเดียวกับทีมหญิง 3 วันแต่ว่ามี 20 ทีมเหมือนกันค่ะ
รับรองว่าสนุกแน่นะฮะซึ่งแน่นอนครับสระแก้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่จังหวัดที่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวหลักเป็นเมืองรองการจัดทัวร์นาเมนต์รายการใหญ่แบบนี้ก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวทั้งเชิงวัฒนธรรมทั้งเชิงธรรมชาตินะฮะให้โด่งดังแล้วก็แพร่หลายสู่สายตาชาวโลกมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะจักรยานก็เป็นอีกหนึ่งในกีฬานะคะที่ใช้คำว่า Sport Tourism ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะได้ไปแข่งขันแล้วก็ได้ไปท่องเที่ยวด้วยค่ะ